สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปจัดส่งสินค้านะครับว่า ออฟฟิศเรากับทางนี้จะอยู่ใกล้กันขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวทางเราจัดส่งนะครับ วันเสาร์ที่ สิบสี่ เราก็จัดส่งนะครับ ออฟฟิศเราอยู่ใจกลางเมืองนะครับ มีที่จอดรถกว้างขวาง มีพื้นที่นะครับ ในส่วนการให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเฉลียงนะครับ โซนนี้นะครับ กับโซนนี้นะครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้นะครับ ในห้องแสดงสินค้านะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะครับ นี่คือห้องเดมสินค้านะครับ พื้นที่ก็สะดวกสบายครับ ปลอดภัยครับ อยู่ใจกลางเมือง สามารถมาได้ครับ ที่จอดรถนะครับ สะดวกสบายครับ ปลอดภัยครับ มีสวนหย่อมนะครับ มีการให้บริการนะครับ ออฟฟิศทางเรานี่โล่งนะครับ ปลอดเชื้อครับ ก็คือดูแลกันนะครับ มีพิกัด มีสถานที่ มี location ชัดเจนนะครับ ป้ายนะครับ เพื่อจะไปนะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะครับ หาไม่ยากนะครับ มีจะมีป้ายนะครับ ป้าย ยี่สิบ ปี รับซ่อมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ ว่าอยู่ห่างจาก KERRY ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับแป๊บเดียวครับ อยู่เขตชุมชนนะครับ ใจกลางเมืองนะครับ ย่านเศรษฐกิจครับ KERRY ครับ ไปครับ ไปส่งของกันครับ สวัสดีครับ นี่วันจัดส่งนะครับ วันที่ สิบสี่ ใช่ไหมครับ โทรศัพท์มานะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรสักครู่นะครับ จะส่งเลยเดี๋ยววันนี้จะมี ซี โอ ดี ด้วยนะครับ หยิบ ซี โอ ดี หน่อยครับ จะส่งครับผม ขอบาทด้วย มาเจ้าเจ้านี่ผมมีคนนะครับเนาะ ขออนุญาตใช้กล้องด้วยนะครับ
อยู่ออกมาออฟฟิศเนี่ยผมขาย
<laughs> โอเค นี่ครับ ออฟฟิศเราก็จะไม่ไกล KERRY นะครับ สะดวกสบายนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สินค้าเรามีพร้อมจัดส่ง ตอนนี้กำลัง drop off นะครับ วันที่ สิบสี่ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ